อ่ะสวัสดีครับผมมาพบกันนะครับกับ ลัคนาไหนจะมีโชคลาภนะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับตรงกับตรุษจีนเนาะวันไหว้วันจ่ายวันเที่ยววันจ่ายเนาะอ่าเพราะนั้นขอให้เขาจ่ายแต่เอียให้เราเยอะๆนะครับซินจีอยู่อีซินนี้หัวใจของเปาตัวตัวไกด์นะครับขอมีโชคมีลาภวาสนาดีมีเงินมีทองใช้มีความสุขมีความเจริญเข้าถึงนะครับ <laughs> เนาะเพราะนั้นถ้าสมมติอย่างที่บอกนะครับผมว่าถ้า ออกไม่ตรงให้เขาออกใหม่นะครับจนกว่าจะถูกเนาะวาสนาผู้ใดเนาะอืมนะครับ ก็การเมืองนิดนึงแล้วกันเนาะปัจจุบัน เอ่อนักการเมืองควรจะทำหน้าที่ของตัวเองนะครับเมื่อได้รับเลือกเข้ามาแล้วนะครับควรจะทำหน้าที่ของตัวเองไม่ใช่ทำหน้าที่อะไรแบบปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามขอเตือนสตินิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าเฮ้ยประชาชนแม่ง เลือกคุณเข้ามาแล้วควรจะร่วมมือร่วมใจกันทำให้ประเทศชาติมันเจริญเจริญเจริญขึ้นไม่ใช่มากัดกันขนาดนี้นะครับเป็นใครใครก็เบื่อใช่ไหมครับเหมือนเราไม่ถูกหวยอ่ะเราไม่ถูกลอตเตอรี่อ่ะใช่ป่ะเราก็เบื่อเนาะเพราะนั้นเรื่องของเราคือวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พอละกูบ่นเสร็จเรียบร้อยละเนาะขอบ่นหน่อยนิดนึงแล้วกันในฐานะที่เราก็เป็นสื่อเหมือนกันนะครับเราก็เป็นสื่อเหมือนกันอาจจะเป็นสื่อที่ มาไม่ได้เป็นกลางเท่าไหร่นะครับแต่เอาความรู้สึกของเราดีกว่าว่าโคตรเบื่อกันแค่ไหนนะครับประมาณนั้นอ่ะไปดูกันครับผมว่าวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์เป็นวัน จันทร์ใช่ไหมวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับผมดาวจันทร์นั้นเขาไปกระตุ้นอยู่ที่เรือนของราศีมังกรนะครับเขาไปกระตุ้นอยู่ที่เรือนสีราศีของมังกรนะครับอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวขอเขียนแป๊บหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับราศีมังกรอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูใช่ไหมครับว่าจันทร์เนี่ยไปกระตุ้นอะไรในวันไหนเพราะจันทร์นั้นกระตุ้นได้ทั้งหมดสิบสองเดือนด้วยกันในหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ในช่วงนั้นการเงินของคุณดีไหมความมีวาสนาโชควาสนามีบุญกุศลอะไรบ้างไหมสายมูของคุณการเสี่ยงโชคจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็จะดูประมาณสักสี่ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับผมอ่ะคนลัคนาราศีมังกรเองวันนั้นจันทร์กลุ่มในลัคนานะครับช่วงเวลานี้คนลัคนาราศีมังกรเองเนี่ยมีดาวย้ายออกจากตัวไปเยอะละนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดาวโอ้โหเข้ามากระจุกเต็มไปหมดเลยทั้งดาวหนึ่งสี่หกแปดอ่าหนึ่งสี่หกสามนะครับตอนนี้ย้ายคนรับกรรมย้ายไปอยู่ที่ราศีกุมแล้วนะครับดาวย้ายไปอยู่ราศีกุมแล้วเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรเองก็คืออาจจะ เบาขึ้นเนาะหน้าที่รับผิดชอบเบาขึ้นคุณเองอาจจะมีเรื่องที่จะต้องบาดหมางกับคนรอบข้างได้อยู่เหมือนกันเพราะสามเจ็ดเก้านั้นอยู่ในเรือนของตนุและกระดุมเอ่อศาสตร์ชะของตัวคุณนะครับมีเกณฑ์ที่จะบาดเจ็บได้ไหมสามเจ็ด ศูนย์ มันก็โยกเข้าหากันละนะครับเพราะฉะนั้นทุกราศีทุกลัคนามีเกณฑ์เจ็บมีเกณฑ์ป่วยได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับเราดูดวงไปด้วยเราก็ทำนายโหราศาสตร์ไปด้วยนะครับดูเรื่องหวยไปด้วยดูเรื่องของตัวเลขไปด้วยนะครับผมก็เป็นคนที่จะพูดไปเรื่อยๆนะครับสอง สาม สองไปกระตุ้นสามไปกระตุ้นความกล้าความขยันอังคารเป็นมหาอุดเพราะนั้นอังคารที่เป็นมหาอุดก็จะทำให้คนลัคนาราศีมังกรเองเป็นคนที่ไปไหนมาไหนมีคนรักมีคนชอบอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ได้ไหมได้นะครับผมแต่ก็ต้องระวังเจ้าชู้มากก็บาดบาดหมางกับคนรอบข้างเป็นสาม เจ็ด เก้าได้เหมือนกันนะครับคนลัคนาราศีมังกรเองมีโชคลาภไหมต้องมีโชคลาภสิเพราะว่าอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระดาวศุกร์ตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระใช่ไหมหกดีจันทร์ทับลัคนาเกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแปดก็คือราหูล้วงทรัพย์มีเกณฑ์ที่จะซื้อเข้ามาหาเข้ามาขายออกไปอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรครับมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้นะครับคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกุมลัคนาราศีกุมเองจันทร์ดันไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของวินาศในวันนั้นนะครับช่วงเวลานี้จริงๆแล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีของคนลัคนาราศีกุมเพราะว่าดาวย้ายเข้ามาทับเขาละตั้งแต่ดาวอาทิตย์คือเรื่องของการงานแต่การงานเป็นประอาจจะเป็นเรื่องของงานที่แบบว่าคนเขาโยนเข้ามาให้เรานะครับคนลัคนาราศีกุมอาจจะต้องโดนรับงานที่เขาโยนเข้ามาให้เรานะครับแปดคือเรื่องของความมีราหูเรื่องของการเสี่ยงโชคเรื่องของสายดานะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเดินทางหนึ่งแปดคุณเองอาจจะต้องมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงเดินทางอยู่ตลอดเวลานะครับอยู่กับที่ไม่ได้นะครับหกคือเรื่องของการเงินเข้ามาโอเคดีสี่การเจรจาการค้าขายดีนะครับในช่วงเวลานี้จริงๆแล้วคนลัคนาราศีกุมเนี่ยถือว่าดีจะมาเสียก็คือเสียอยู่แค่สองดาวนี้เท่านั้นนะครับสองดาวนี้ก็คือดาวจันทร์ดาวอังคารดวงเดียวเพราะจันทร์เดี๋ยวก็ย้ายละนะครับก็เสียเรื่องของความกล้าความขยันหรืออาจจะแปลความดีก็คือมีการการเดินทางนั่นเองเพราะตัวเองมีหนึ่งแปดอยู่กับตัวนะถือว่าในช่วงเวลานี้ถือว่าดีสำหรับเขาแต่ในเวลาวันเอ่อสิบหกถือว่าเขาอาจจะไม่มีโชคลาภได้นะครับผมคนลัคนาราศีมีนนั้นเขาบอกว่าจันทร์นั้นกระตุ้นลาภะลาภผลลาภผลในการเดินทางลาภผลในความขยันกล้าของเขานะครับในช่วงเวลานี้จริงๆนะคนลัคนาราศีมีนเนี่ยแย่นะครับเพราะดาวทั้งหมดที่อยู่ในลัคนาราศีมีน อ่าอยู่ในลัคนาราศีกุมนั้นเป็นดาวทับกุมแต่เป็นดาววินาศในมีนนะครับงั้นการงานคุณก็จะแย่การเงินก็แย่ความรักก็แย่การพูดการเจรจาการค้าขายการสื่อสารต่างๆแย่หมดเลยถ้าเปลี่ยนได้ต้องเปลี่ยนเป็นทางไกลนะติดต่อทางไกลเดินทางไกลแบบนี้ถึงจะแปลความวินาศเป็นความดีนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าในช่วงเวลานี้คนลัคนาราศีมีนอาจจะตกที่นั่งลำบากในเรื่องของการงานการเงินนะครับแต่ในวันที่สิบหกคุณเองอาจจะมีโชคลาภได้อ่าประมาณนี้นะคนลัคนาราศีเมษเองจันทร์นั้นตกอยู่ในเรือนของกรรมะการกระทำนะครับแปด หกโอ้โหแปด หกก็ตกอยู่ในลาภะลาภผล นะครับเพราะนั้นถือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้ตามที่เราได้กระทำนะครับคนลัคนาราศีพฤษภเองนั้นจันทร์ตกอยู่ในเรือนของสุภาพความสุขความเจริญอาจจะมีความคิดคิดเยอะคิดมากคิดนู่นนี่นี่ใช่ไหมครับแต่ดาวหนึ่งหกแปดเขาอยู่ในเรือนของกรรมะการกระทำหกคือการวางแผนการเงินเจ็ดสี่คือเรื่องของการเจรจาการค้าขายใช่ไหมเกตคือลาภปุ๊บปั๊บทันทีทันใดจันทร์มาต้นกระดุนในเรือนของสุภาความสุขความเจริญเขาก็ต้องมีความเจริญเกิดขึ้นแน่นอนคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมถุนนั้นจันทร์ไปกระตุ้นมรณะมรณะอังคารต้องระวังนะวันที่สิบหกอาจจะต้องระวังพวกสารเคมีเรื่องของของแหลมของมีคมระวังเรื่องของมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนได้นะครับมันเป็นสาม เจ็ดแล้วมันมาศูนย์ตรงนี้ก็ระวังการล้มนะอ่าจากการกับระบบทางเดินระบบของการเคลื่อนไหวของตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าดาวของคุณจันทร์ไปกระตุ้นมรณะวันนั้นก็อาจจะไม่มีโชคลาภได้นะครับผม นะ หนึ่งสี่หกเขาตกอยู่ในเรือนของสุภาเขาอาจจะคิดมากคิดเยอะนะครับเขาก็เลยคิดไปคิดมาซื้อหลายตัวพอซื้อหลายตัวปุ๊บเกตก็ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดฉันจะทำตรงนั้นฉันจะเอาตัวนี้ไม่ไว้ใจด้วยดาวเสาร์ใช่ไหมเขาก็เลยซื้อเยอะซื้อเยอะพลาดหมดอืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่าเลขของแม่จิมิให้อะไรบ้างอืมนะครับแล้วก็ต้องดูด้วยนะว่ามาลีให้อะไรถ้ามาลีฝากซื้ออะไรอย่าซื้อตามมาลีบอกแล้วนะว่ามาลีคือคาถา <laughs> คาถาปลดล็อก เลขดังนะครับนางฝากซื้อเลขไหนเลขนั้นไม่มานะครับเป็นอย่างนี้ทุกงวดนะครับยกเว้นงวดที่ไปอยู่เชียงรายนะครับสัญญาณไม่ถึงอืมนะครับผมคนลัคนาราศีมังกรไปก็เป็นกรกฎกรกฎผมนี่แหละเนาะที่บอกแล้วว่าข่าวที่แล้วผมต้องถูกใช่ไหมก็ถูกอ่ะเออแต่คราวนี้ <laughs> จะแก้ตัวได้ปะเออนะคนลัคนาราศีกรกฎเองดาวเข้าอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ของและหุ้นส่วนโอ้ดาวศุกร์ช่วงนี้ไม่ดีสงสัยต้องจ่ายแต่เอียเยอะว่ะอืมหลานเยอะต้องจ่ายแต่เอียเยอะเนาะดาวแปดโชคลาภมันราหูมันอยู่ตรงนี้สองปีครึ่งอยู่แล้วนะครับดาวเสาร์ย้ายขึ้นอ่าคนลัคนาราศีกรกฎก็จะดีขึ้นเนาะโดยปกติแล้วคนลัคนาราศีกรกฎปีนี้เป็นปีที่แย่ที่สุดที่ผมบอกตั้งแต่ปีหกแปดเป็นต้นมานะครับเพราะว่าดาวเขาเสียหายเสียหายด้วยดาวอะไรบ้างดาวพฤหัสเขาเสียหายถูกไหมเขาเป็นมรณะดาวเจ็ดเขาก็เสียหายเป็นอ่าอ่าเป็นมอ่าดาวดาวห้าเป็นวินาศนะดาวห้าเป็นวินาศดาวเจ็ดดาวแปดนั้นเป็นมรณะนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎนั้นเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยโคตรเสียหายเลยนะโคตรเสียหายเลยตอนนี้ดวงของเขาจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับดวงของเขาจะเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่าดาวเสาร์ย้ายวันนี้แล้วถูกไหมครับดาวเสาร์ย้ายวันนี้แล้วเพราะนั้นเสาร์ย้ายขึ้นสุภะละนะครับแล้วนวางแรกคือทับลัคนาเขาเลย จึงเจ็ดจะมาไหมเนี่ย นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเดี๋ยวพฤษภาย้ายลงมาก็จบละนะครับพอพฤหัสย้ายพฤษภานี้ก็จบละ ทีนี้เหลือแปดดวงเดียวเท่านั้นอ่ะอืมโรคภัยไข้เจ็บโรคประหลาดโรคประหลาดพวกขาหนีบพวกประเภทวัสดุพันธุ์ต่อมลูกหมากนะครับพวกนี้ต้องระวังนะครับพวกนี้เพราะฉะนั้นรอแปดอีกหนึ่งดวงปุ๊บ แปดย้ายลงเจ็ดย้ายขึ้นห้าย้ายลง กรกฎจบแล้วนะครับกรกฎดีงามแล้วนะครับนะครับรอนิดนึงแล้วกันอ่ะในช่วงเวลาพรุ่งนี้วันที่สิบหกเนาะจันทร์ไปกระตุ้นเดือนของตนุไอ้ไม่ใช่ ปัตตานีนะปัตตานีผมเป็นคนพูดเร็วนะเพราะฉะนั้นพูดแบบไม่มีสคริปต์นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะพูดถูกผิดก็ขออภัยด้วยอ่าไปอยู่ในเรื่องของปัตตานีคู่ของในหุ้นส่วนนะอย่างที่บอกมีเกณฑ์เป็นสุภาอ่าแต่หกกับแปดอาจจะเสียหายแต่ว่าก็มองว่าในช่วงเวลานี้อาจจะมีโชคลาภเนาะให้กำลังใจตัวเองนิดนึงเผื่อผู้ที่ติดตามจะได้ซื้อตาม นะคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์นะครับจันทร์ไปตกอยู่ในเรื่องของอริอริในเรื่องของความกล้าหาญความ เคลื่อนไหวเพราะอังคารเป็นถึงมหาไปไหนมาไหนแต่คนรักคนชอบเรากลายเป็นอริเป็นศัตรูเข้าไปซะงั้นใช่ไหมประมาณนั้นแล้วมีเก้าเจ็ดอยู่ในเรือนของมรณะด้วยโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและเรื่องของเส้นเอ็นจันทร์เอ่อไม่ใช่เสาเพิ่งย้ายขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเสาจะย้ายขึ้นมาปุ๊บความแรงของเขาเขาจะแรงในเรื่องของกระดูกและเส้นเอ็นตกอยู่ในเรือนมรณะของคนลัคนาราศีสิงห์นะครับมีเกตมากระตุ้นด้วยเป็นเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแล้วโยกเข้าหาสามโยกเข้าหาศูนย์เพราะฉะนั้นต้องระวังลัคนานี้ต้องระวังไว้เลยนะครับเรื่องของกระดูกและเส้นเอ็นการหกล้มนะใครมีคุณแม่คุณแม่คือเสาต้องระวังนะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นถือว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยในเรื่องของดวงชะตาเองนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของกระดูกและเส้นเอ็นในเรื่องของคุณแม่สุขภาพของเขานะครับแต่ในเรื่องของพรุ่งนี้วันที่สิบหกล่ะเออวันที่สิบหกล่ะเราก็ตอบว่าอืมวันที่สิบหกมันก็ไปกระตุ้นอริเนาะแต่จริงๆหกเขาดีแปดเขาได้นะครับแต่วันนั้นอาจจะมีอุปสรรคในชีวิตการซื้อ โชคลาภนะครับประมาณนั้นนะคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกันลัคนาราศีกันเองจันทร์ไปตกอยู่ในเรื่องของปุตตะบริวารบริวารความกล้าความขยันมีเรื่องของการที่ต้องไปดูกับบริวารของเขานะมีสามเจ็ดเก้าศูนย์อันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับบริวารของคุณได้ถ้าบริวารของคุณเป็น ผู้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 คู่เนาะเป็นผู้ก็ได้เป็นคู่ก็ได้ที่แบบว่า อายุน้อยกว่าเราอืมนะครับเพราะเขาเป็นดาวบริวารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณมีอายุมากกว่าแล้วคู่ครองของคุณหรือแฟนของคุณอายุน้อยกว่ามันก็มีสิทธิ์จะเป็นสามเก้าเจ็ดศูนย์ได้ก็คือทะเลาะกันเลิกล้างกันได้เพราะดูสิครับดาวหกดาวสี่ดาวหนึ่งไปตกอยู่ในเรือนของอริหมดเลยพูดก็ไม่ได้ความรักก็ไม่ดีการเงินก็ไม่ได้หน้าที่การงานความรับผิดชอบก็ไม่โอเค นะอืมเพราะนั้นตกเสียซะส่วนใหญ่นะครับช่วงเวลานี้ก็ถือว่าอืมต้องระวังไว้นิดหนึ่งในการที่จะทะเลาะกับคู่ครองอะไรของคุณในวันนั้นก็เช่นเดียวกันเนาะก็ต้องระวังแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะตีความในเรื่องของโชคลาภล่ะแล้วก็บอกอาจจะมีเกณฑ์มีโชคลาภได้นะครับคนลัคนาราศีตุลเองจันทร์นั้นไปกระตุ้นอยู่ในเรื่องของพันธุบ้านอ่าแต่ว่าวันนั้นเนี่ยอยากจะออกจากบ้านนะ <laughs> วันที่สิบหกนะอยากจะออกจากบ้านเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกหลานจะมาที่บ้านแล้วมาขอแต๊ะเอียอืมเพราะนั้นคนลัคนาราศีตุลเลยบอกว่าป้าไม่อยู่นะคะอืมอ่าเจ้ไม่อยู่นะจ๊ะอ่าลุงไม่อยู่ครับเออเนาะเพราะว่าลูกหลานจะเข้ามาที่บ้าน <laughs> ขอแตะเอียใช่ไหมสุกสี่ตกปุตตะเจ็ดเก้ากูหนีก่อนอืมนะครับไม่ได้ นะเพราะนั้นถือว่าช่วงเวลานี้เนี่ย ดาวเขาอยู่ปุตตะเขาจะไม่ค่อยเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเท่าไหร่นะครับแต่วันนั้นเขาอยากจะเคลื่อนออกจากบ้านนะก็อาจจะมีเกณฑ์มีโชคลาภได้ถ้าสมมติเราดูอะไรที่บ้านสิเลขที่บ้านอะไรที่บ้านที่มันมีการเคลื่อนไหว เอออะไรเงี้ยนะครับคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพิจิกนะจันทร์ไปอยู่ในเรือนของสัตชะเพื่อนคนรอบข้างนะครับศุกร์อยู่ในเรือนของพันธุที่บ้านคนลัคนาราศีพิจิกเองอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการค้าขายเกี่ยวกับที่ดินนะหนึ่งสี่หกแปดเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลยโอ้โหถือว่าพิจิกเดือนนี้จะเป็นเดือนที่โปรแดแรงมากนะครับแรงมากเรื่องโปรเรื่องของการค้าขายเพราะเขาเป็นพันธุพันธุบ้านถูกไหมเพราะนั้น คนที่อยู่ในลัคนาราศีพิจิกที่เป็นนายหน้าเนาะก็เตรียมตัวทำงานหนักนิดนึงนะครับในวันนั้นจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของสัจจะลอกเพื่อนค่ะเนาะแล้วคุณจะมีโชคลาภได้คนลัคนาราศีสุดท้ายก็คือลัคนาราศี อะไรเอ่ยธนูจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของกดุมภะอ่าศุกร์อยู่ในเรือนของสัจจะพุธก็อยู่ในสัจจะใช่ไหมเกตอยู่ในพันธุเรื่องบ้านโชคดีเรื่องบ้านเสาอยู่ที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นสอง หก แปด เก้าโอเคหมดเลยก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้เช่นเดียวกันอ่าทีนี้เรามาดูซิว่าวันทั้งวันของคนลัคนาราศีต่างๆนั้นดูเป็นแบบนี้แต่เวลาออกล่ะ เวลาออกนั้นตกอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสามเก้า จนถึงประมาณ สิบเจ็ดจุดสามเก้า ใช่ไหมครับผมก็อยู่ที่ลัคนาราศีตุลนะครับเพราะฉะนั้นเรามาไล่กันหน่อยวันทั้งวันของคนลัคนาราศีมังกรตกอยู่ในเรือนของตนุและเวลาที่ออกออกอยู่ในเรือนของกัมมะก็แสดงว่าอาจจะมีเกณฑ์จะมีโชคลาภได้บ้างได้ด้วยเช่นเดียวกันคนลัคนาราศีกุมหมามันเห่าข้างนอกเนาะไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าไปหรือเปล่าพอดีว่าอัดกลางวันแล้วมันมีหมาตรงข้ามบ้านมันเห่าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหมาเห่าเข้า เสียงเข้าเครื่องมาวะไม่น่าเข้านะเพราะนี่มันตัดเสียงอยู่นะครับวันทั้งวันของคนลัคนาราศีแต่มันรำคาญผมนี่แหละเพราะว่าอ๋อรำคาญเสียงผม <laughs> ไม่ใช่คือมันเห่าแล้วมันเข้าหูผมไงแล้วแบบ ไม่มีสมาธิวันทั้งวันของคนลัคนาราศีกุมนั้นตกอยู่ในเรือนของวินาศนะครับแล้ววินาศที่ไหนครับก็วินาศที่อะไรเอ่ยวินาศที่สุภะความสุขความเจริญที่เราอยากจะได้วันทั้งวันของคนลัคนาราศี มีนตกอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลแต่เวลาออกไปออกอยู่ในเรือนของมรณะนะครับวันทั้งวันของคนลัคนาราศีเมษอยู่ในเรือนของกัมมะแต่เวลาออกไปออกกัมมะที่ปัตตนิคู่ของและหุ้นส่วนวันทั้งวันก็ถือว่าดีนะครับก็ถือว่าอาสามีโชคลาภได้มาจากคู่ครองและหุ้นส่วนของคุณวันทั้งวันของคนลัคนาราศีพฤษภตกอยู่ในเรือนของสุภาความสุขความเจริญแต่เวลาออกไปออกอยู่ในเรือนของอริความสุขของคุณมีอริอุปสรรควันทั้งวันของคนลัคนาราศีเมถุนตกอยู่ในเรือนของมรณะเวลาออกเวลาออกออกอยู่ที่เรือนปุตตะก็แปลว่ามรณะมันตามมาที่ตัวคุณเองวันทั้งวันของคนลัคนาราศีกรกฎตกอยู่ในเรือนของปัตตนิเวลาออกออกอยู่ในเรือนของพันธุสิ่งที่คุณขวนขวายวันทั้งวันของคนลัคนาราศีสิงห์ตกอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูแต่เวลาออกไปออกที่ไหนครับไปออกที่สหัชชะนะครับผมวันทั้งวันของคนลัคนาราศี กันตกอยู่ที่เรือนของปุตตะบริวารและปุตตะบริวารนำมาซึ่งกระดุมพระการเงินวันทั้งวันของคนลัคนาราศีตุลตกอยู่ที่พันธุเรื่องบ้านแต่เวลาออกเรื่องบ้านเรื่องที่คุณขวนขวายวิ่งเข้ามาหาตัวคุณวันทั้งวันของคนลัคนาราศีสิงห์แล้วก็มาเป็นพิจิกลัคนาราศีพิจิกนั้นอยู่ในเรือนของสหัชชะคู่ของและหุ้นส่วนคู่ของหุ้นส่วนของคุณไปตกอยู่ในเรือนของวินาศวันทั้งวันของคนลัคนาราศี ธนูอยู่ในเรือนของกระดุมพระเวลาออกกระดุมพระนั่นคือการเงินการเงินที่มาจากลาภะลาภผล นะครับ หมามันเลิกเห่าแล้ว <laughs> นะครับอ่า น้องหมาเลิกเห่าแล้วคือเสียงมันเข้าหูผมเนาะผมก็เลยแบบอ่านั่นแหละครับ ประมาณนี้ครับเขียวสองเขียวถือว่าโอเคถ้าผมมองนะผมก็มองว่า อืม <laughs> ธนูก็โอเคครับธนูก็มีเกณฑ์ได้ธนูเนี่ยธนูนี่ก็มีอยู่คนเดียวแหละที่แบบโอ้ยคุณอะไรนะจีรนันท์มั้ง <laughs> ประมาณเนี้ยเออเนาะนั่นเขาได้ทุกงวดนะ อ่ากรกฎอย่างผมก็มีเกณฑ์ได้เนาะถ้าเราพันธุถ้าเราขวนขวายนิดหนึ่งนะครับเรียกที่บ้านเหรอเลขที่บ้านแม่งสามศูนย์เจ็ดอ่ะ <laughs> แล้วดูนะไพ่ออกมาคนลัคนาราศีมังกรสองเขียวใช่ไหมได้ The Sun อ่ามังกรได้ The Sun หนึ่งเก้าคนลัคนาราศีมีอกุมเป็นวินาศใช่ป่ะเขาก็เลยได้กลับหัวกลับหัวนะมองผิดเป็นถูกมองถูกเป็นผิด Hanged Man วันอ่าไม่ใช่คนลัคนาราศีมีนได้ลาภะแต่ว่าลาภะแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็คือหนึ่งเจ็ด The Star ความหวังของคุณหนึ่งเจ็ดนะครับคนลัคนาราศีเมษนั้นกัมมะได้ The Lovers นะครับเลขหกนะครับผมคนลัคนาราศีพฤษภนะครับสุภะความสุขความเจริญคุณได้เป็นอะไรนะสิบคาถานะครับสิบคาถาหนักอึ้งเลยนะครับแล้วก็คนลัคนาราศีเมถุนได้นี้เลยครับองค์แม่จิมินะครับเลขอะไรเอ่ยเลขแปดครึ่งนะองค์แม่จิมิแปดครึ่งเห็นไหม อ่าแปดเศษหนึ่งส่วนสองคนลัคนาราศีกรกฎเขาบอกว่าได้เป็นเจ็ดถ้วยมากอกสามตะกร้าปลาให้มันถูกนะอ่าคนลัคนาราศีสิงห์นั้นบอกว่าได้เก้าสิบเก้าคาถาโอ้โห หนักหน่วงเลยอลินะครับคนลัคนาราศีสิงห์แล้วก็มาราศีกันได้สองศูนย์ครับ The Judgment นะประกาศข่าวดีออกไปประกาศซิว่าคุณนั้นโชคดีและลัคนาราศีตุลนั้นได้สามเออได้แปดเหรียญนะแปดแปดเหรียญอืมนะ การเงินที่ดีความมีเอ่อตามหาสิ่งที่ดีสำหรับการเงินและ โชควาสนาของตัวเองอ่ะนะคนลัคนาราศีพิจิกนั้นได้เป็นเจ็ดเหรียญนะครับอืมจากเจริญอยากก้าวหน้าก็ต้องกล้าที่จะต้องไปจัดการกับมันและคนลัคนาราศีธนูกระดุมพระเราได้ The History เนาะ เลขเก่า อะไรที่เป็นประวัติศาสตร์เลขเก่าเออ มันจะออกเลขเก่าอีกเหรอ <laughs> และ องค์แม่จิมมี่นะให้มาสองใบ ตั้งนานหนึ่งแปดกับ หก ซึ่งจะบอกว่า วันนั้นน่ะวันที่เป็นเลือกตั้งอ่ะ <laughs> ผมก็ซื้อเอาไว้เนาะ <laughs> ผมก็ซื้อเอาไว้นะแต่ผมอ่ะเป็นคนไม่ถูกลอตเตอรี่นะครับ เออเพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะให้มาลีทำลายทิ้งนะครับ ให้มาลีทำลายตัวที่ทิ้งนะ เนาะเพราะว่า เออ ประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าวันนั้นวันเลือกตั้งผมว่าเออ แมงสาบมันกัดหัว นอนนอนอยู่แมงสาบมันขึ้นมากัดหัวบอกอุ๊ยอะไรเจ็บวะก็เลยเปิดไฟขึ้นมาอืมเจอแมงสาบมานั่งแบบทำไมมันเจ็บก็เลยแมงสาบมัน มันแปดหรือหกนี่แหละเนาะหนึ่งก็หนึ่งตัวหัวก็หนึ่งเออ ก็ปกติไม่เคยโดนกัดอยู่ดีมันก็มากัดนะครับก็เลย หนึ่งแปดก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะนั้นก็ขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับอย่าลืมนะครับเราต้องไปถ้าสมมติเราไม่ถูกไม่ถูกยังไงนะครับไม่ถูกยังไงนะครับอย่าลืมนะครับเราต้องไปรวมตัวกันนะครับแล้วก็พอรวมตัวเสร็จแล้วก็ตัวใครตัวมันนะครับสวัสดีครับ